ก่อนจะไปดูกันอย่าลืมกดไลค์และกดติดตามด้วยนะคะ
เอ๊ะ ที่นี่มันที่ไหนเนี่ย ฉันจำได้ว่าฉันกินลูกชิ้นไก่ทอดอยู่นี่ เอ้ย ลูกชิ้นไก่ย่าง เอ้ย ข้าวเหนียวไก่ย่างเอ้ย อะไรเนี่ย ความจำเสื่อมซะละ เออ แต่ว่าทำไมอยู่ๆเราก็มาอยู่โรงพยาบาลนี่ ทำยังไงดีเนี่ย
เราก็ต้องออกจากที่นี่สิ ถามได้
อ๋อ
มันแบบ obby ไง
อ๋อเหรอ โอเค เดี๋ยวเราจะไปกันเลย เอ๊ะต้องทำยังไงเนี่ย โอ้ตายด้วย เราต้องกดอะไรก่อน เฮ้ย อืม ต้องปิดเลเซอร์ก่อนสินะ
ประตูเปิดแล้ว
ไปเลย โอ้ นี่มัน obby ใช่ไหมเนี่ย แล้วทำไมอยู่ๆเราต้องมาอยู่ที่โรงพยาบาลเนี่ย งงมากเลย อ้าว จิ๊บ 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 โอเค ทำไมเพื่อนก็ยังมาเหมือนเราหรือว่าเพื่อนไปทำอะไรมาหรือเปล่าเนี่ย โอ้ ว้าว กินน้ำโค้กได้ไหมเนี่ย อยากกินน่ะ
แอดแอดไม่ได้
เอาทำไมอ่ะ หิวหิวอยู่อ่ะเฮ้ยเว้ยเลเซอร์นี้ เขาดักไม่ให้เราหนีจากโรงพยาบาลเลยเหรอเนี่ย ว้าว
ใช่แน่
เออ อะไรเนี่ย ว้าว เอิมเธอก็อยู่โรงพยาบาลนี้เหรอ ทำไมเธอผมฟูอย่างนั้นล่ะ แต่ฉันไปก่อนนะ อึ๊บอึ๊บสีขาวๆนี่มันคืออะไรกันแน่เนี่ย
เลเซอร์ไง
ทำไมเป็นสีขาวล่ะ
ก็เลเซอร์ไง
โอ้โห อีกระดูกใครนะ
บึ้ม
อะไรเนี่ย ต้องทำยังไงดี
กระโดดไงถามได้
เนี่ย เออกระโดดแต่มันมันหล่นนะ จิ๊บ โอเคได้แล้ว
เลยก็บ้าแล้ว แค่กระโดดดีแค่กระโดดดีๆ
โอเค จิ๊บ จิ๊บ เราเป็นเซียน obby อุ้ย มีคนตกไปด้วย เป็นไงบ้างเพื่อน โอ้โห
ห้าชั่วโมงผ่านไป
เอ๊ะ มีประตูไปกัน โอ้
เข็มฉีดยา ใครๆก็กลัว
อุ้ย เข็มฉีดยาฉันไม่อยากฉีดหรอก ฉันต้องไป อี อะไรเนี่ย เข็มฉีดยานี้สีชมพูโดนไม่ได้เหรอ ทำไมมีเข็มฉีดยาเยอะแบบนี้
แถมใหญ่ด้วย
<laughs> โห นี่เธอมาก่อนฉันได้ไงเนี่ยโห เอ่อ ต้องเราต้องลงไปเหรอ อ้านี่ลาวาหือโอ้ อีกระดูกอีกแล้วอ่ะ ลงมาตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ยเธอ อุ้ยทะลุโครงกระดูกด้วยเนี่ยโห อีขยะแขยง ไปดีกว่า
แค่กระดูกทำไมต้องขยะแขยงกระดูกกระดูกไก่กระดูกอะไรก็เคยกิน แล้วทำไมเกลียดกระดูกคน
อ๋อ เอา ก็นี่มันเป็นกระดูกคนนะมันเปื้อนเลือด
ไหนเลือดเธอไม่เห็นเลย
<laughs> เออนี่มาอีกแล้วเหรอเออสีเหลืองนี่มันคืออะไรโดนได้ใช่ไหม วะอุ้ยแผ่นสีเหลืองนี่มันทำให้เราวิ่งเร็วไปกันโหดีนะที่มีแผ่นวิ่งเร็วอันนั้น
ดีนะ ดีนะ
เราจะได้กลับบ้านไหม ไปกันต่อเอออันนี้มันลิฟต์เหรอ ใช่แล้วโอเค โอ้ อ้าว เฮ้ย เอิม อันนี้มัน ตรงที่เราหล่นต้องหล่นไปตรงนั้นนี่นะ แล้วเราต้องไปทางไหนต่อ ตรงนี้มีประตูนี่ โอ้อ้า อะไรเนี่ย หมอที่นี่บ้าไปแล้วเหรอเนี่ย อี เออ เออ เลื่อยเลื่อยคมมากเมื่อกี้โดนก็ อืมเราตายเป็นเสี่ยงเลย โอ้โห หมอที่นี่เป็นบ้าหรือเปล่าเนี่ย เอิมก่อนที่หมอจะมาเราต้องเข้าปากเข้าไปก่อน เฮ้ยว้าย อีไปทำอะไรมาเนี่ยดูสิ เฮ้ยเราต้องไหลไปเหรอใช่แล้วโอเค ว้าวว้าวเออ เออแล้วฉันจะกระโดดทำไม โอเคฉันรู้แล้ว อ้าวทางไหนทางนี้ ไปกัน อุ้ย มันไม่ถึงอ่ะเธอ นี่ทำยังไงให้มันถึงเหรอ ไม่รู้สิดูดวงเอาเองว้าย อู้หู ว้าวเออ
ต้องลงไปในช่องนั้นให้ได้ ต้องลงตรงๆหน่อย
อืมได้สักที ไปกัน อึ๊บอึ๊บเอิมแผ่นสีแดงนี่มันคืออะไรเขาเอามาจากไหนเนี่ย ฮ่า เมื่อไหร่จะได้กลับบ้านเนี่ยอยากกลับแล้วเนี่ยอยากไปกินอยากไปกินของกินแล้วเนี่ยหิวมากเลยตอนเนี้ยไม่มีอะไรกินเลยแล้วต้องมากระโดดผ่านออบบี้อะไรอีก ข้าวเหนียวไก่ย่างก็ยังไม่ได้กินอยู่ๆก็สลบไปเลย <laughs> เออนี่มันหัวใจเหรอเนี่ย ตึกตัก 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 โอ้โห อืม หัวใจเขายังเต้นอยู่ โอเค เราก็มาถึงกันแล้ว โอ้โห
มันคืออะไรนี่
เอิมเราต้องผ่านไปเหรอแล้วใช่ เธอต้องสุ่มดวงเอาเอง ถ้าเธอไปต้องไปอันใดอันหนึ่ง แต่มีอันหนึ่งที่ไปได้ มันไม่ทะลุเลย เอิมแล้วจะเป็นอันไหนเหรอ ฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน เธอเชิญเลย เอิมอันนี้ก็แล้วกัน อุ้ย ถูกเฉยเลยอะฮิหรือว่าเราจะดวงดีเนาะ อุ้ยเอ้ย เอ้ยต่อไปตรงกลางไหมเออ ดวงดีก็บ้าแล้ว ไปตรงนี้ ซ้าย เอิม ซ้ายไหมหรือขวา ขวาดีกว่า เออ เอ้ย โอเค ขวา จึ๊บ ซ้าย
จืบ
จึ๊บ ซ้ายอีกทีหนึ่งจึ๊บ
จืบ
แล้วก็กลางจึ๊บ
เวะ
ไม่มีกลางเลยเหรอ โอเค ขวา ซ้าย ซ้าย ขวา นี่ผ่านแล้ว อุ้ย
ซี่โครง
อือหือ ซี่โครง เราต้องกระโดดไป
ซี่โครงสะโค้งเลยคงสงสัยหลังจะคู้มาก
โอ๊ะ
เอา
<laughs> แต่ถ้าเราขึ้นไปแบบนี้ล่ะ นี่ขี้โกงนะเนี่ย เออ เออมันน่าจะไม่ขี้โกงแล้วแหละ เออ ไม่ให้เราไปเลยเหรอเนี่ย ขนาดในร่างกายคนนั้นเนี่ย โอ้โห โค้งเลยเหรอเนี่ย ซี่โครง น่าจะหลังโค้ง
ขอเสริมนิดนึงนะครับทุกคน คือไอคลิปที่ผมจะมารีวิวอาชีพนักเอาชีวิตรอดนะครับ ไอ้นั้นอ่ะไม่ผมมันใช้กับโทรศัพท์ ไอดี ไปไกลเกมมิ่งหรือว่า ไอดีที่ผมเล่นเดทเดียวไม่ได้นะครับ ก็อาจจะต้องใช้ โทรศัพท์ของเวดาแทน ก็รอดูไปก่อนนะครับ
ค่ะ รอติดตามไปก่อนนะคะ
ถ้าไม่ ถ้าไม่ดี ถ้าไม่ใช้ได้เมื่อไหร่เดี๋ยวผมจะอัดอีกทีนะครับ
ค่ะ รอติดตามได้เลยนะคะ ตอนนี้เราก็กำลังปีน เอ้ย สูงมากเลย เออ เธอมีหัวใจกี่อันเนี่ย
สองดวง สงสัยมีชู้
ว้าย มีชู้เลยเหรอ อืม เออ อืม อะไรเนี่ย เออ โดนไม่ได้ด้วย มันคืออะไร คุณหมอเขาเอิ่มทำให้ร่างกายคนนี้ไอ้นั้นไม่ได้หรือเปล่าเนี่ย ค่อย
ค่อย
ๆเอ๊ะ
ๆจ้ะ
หนูต้องการกลับบ้าน
จ้ะ
โอเคไป อุ้ยเกือบ ไป ไป นึกว่าผ่านแล้วโอเคเกือบไปแล้วเชียวเออแล้วนี่มันคืออะไรเนี่ย ว้า
ทำไมไม่กระโดดล่ะ
อ๋อจริงด้วยสิลืมไปเลย กระโดดไม้ตีด
What the hell?
เอาใหม่ค่ะคราวนี้หนูต้องทำได้หนูอยากกลับบ้านแล้วพ่อแม่เป็นห่วงน่าดูเลยเอ้ยจะเดินไปไหน กระโดดไม้ตีดแล้วอ่ะ
อืม มากลับบ้าน
โอเค โอเคสิอืมอืม เออ โอ้โห ไหนคนล่ะเนี่ย เรามาอยู่ในชักโครกแล้วเราต้องลงไปในชักโครกอีกแล้วอีหมิน โอเคลองเสียงดูก็แล้วกัน โอ้นี่มันชักโครกเหรอเนี่ย โอ้ ต้องมาตรงนี้แหละนี่ไง checkpoint กระโดดโอเคเออ What the hell เฮ้ยเราผ่านแล้วหรือเปล่าวะ นั่นมันคืออะไร มันคืออะไร เย้ เอาเสียงแหบ เย้ผ่านแล้ว ว้าเรามาเต้นกันดีกว่านี่แน่แน่แน่นอน เออแต่ก็ยังใส่ชุดโรงพยาบาลอยู่นี่เดี๋ยวกลับบ้านไปซื้อชุดโรงไปซื้อชุดสวยๆดีกว่า ไปกันกลับบ้าน